ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพาไปทำความรู้จักนะครับและพาไปเที่ยวกันกับจุดที่ชมซากุระเมืองไทยนะครับได้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะฮะที่นี่เรียกว่าภูลมโลครับ และไปดูกันว่ามันมีอะไรเที่ยวกันบ้างนะครับแล้วเขาไปเที่ยวอะไรกัน ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะครับราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับแล้วก็ต้องไปตรงจุดไหนนะ
มันมีทากด้วยนะครับ และมีขี้วัวด้วยนะครับต้องระวังนิดนึง
นี่มีขี้ด้วย
ก็เดี๋ยวเราจะเดินถ่ายรูปเรื่อยๆบริเวณนี้ นะเพื่อดู
ถ่ายรูปเรื่อยๆอะไร
ต้น
ถ่ายรูปดอกไม้
ถ่ายรูปมา โอ้วิวนี้สวยเลย
ก็สำหรับพื้นที่โดยรวมของภูลมโลนะครับที่ปลูกต้น ซากุระเมืองไทยหรือว่าพญาเสือโคร่งเนี่ยก็ ถ้านับพื้นที่จริงๆนะประมาณสัก หนึ่งพัน ไร่ได้นะครับเขาบอกว่ามีมีนับหมื่นต้นเลยนะฮะสำหรับต้นซากุระแบบนี้นะฮะ ช่วงที่เขาจะบานเนี่ยก็จะเป็นช่วงนี้แหละฮะคือช่วงมกราคมนะฮะดูได้จนถึงกุมภาพันธ์นะครับถ้าใครมีเวลานะต้องรีบไปดูเลยนะ แล้วก็สำหรับจุดให้บริการรถนะครับที่จะขึ้นไปชมแล้วก็ไปเที่ยวภูลมโลเนี่ยผมแนะนำอยู่สามจุดนะครับหลักๆนะฮะ และจะมีจุดย่อยๆอีกนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือจะมีที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับจุดหนึ่งแล้วก็บ้านร่องกล้า นะฮะตรงทางขึ้นภูลมโลอีกหนึ่งจุดแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่มีเหมือนกันก็คืออยู่ที่จังหวัดเลยนะฮะห่างออกไปก็คือตำบลกกสะทอนครับมีจุดบริการเหมือนกันนะครับเช่ารถมาถึงภูลมโลนะครับ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาให้บริการ ติดต่อรถนำเที่ยวนะครับชมพญาเสือโคร่งนะฮะ ที่ภูลมโล ตรง ที่ทำการอุทยานอะไรฮะเขาจะเต็นท์สีเขียวตรงนี้ คอยให้บริการ
ถ้าไม่ต้องถ้าเราไม่มาเช้ามากเราก็ไม่ต้องจองก็ได้
หมายถึง
ที่เขาบอกหมายถึงว่ารถอะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาจะขึ้นกันตีห้าแต่เอนจอยกะ
อ๋อขึ้นตีห้าเหรอ
หรือว่าพี่จะขึ้นตีห้า
ดูว่าที่ขึ้นแล้วมันมีระยะเวลา
สามชั่วโมงค่ะ
ประมาณสามชั่วโมงเราก็ต้องลงตอนประมาณสักเจ็ดโมงอย่างเงี้ยเหรอ หรือเปล่า
ประมาณ แปดโมง
แปดโมง อ๋อ คันหนึ่งเท่าไหร่ครับพี่
ไม่อยากแชร์กับคนอื่น
คันหนึ่งราคา
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันใช่ไหม
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ภูลมโลนะคะ ตอนนี้นี่เขาห้าม ขับรถขึ้นไปเอง ถ้าใครที่จะมาเที่ยวเนี่ยต้องติดต่อรถ ในพื้นที่เท่านั้นนะคะ เขาจะมีบริการอยู่ในอุทยานนี่แหละค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปสำรวจราคาอีกจุดหนึ่งนะครับที่บ้านร่องกล้านะฮะ
มี มีหลายจุดเลยครับจุดแวะใช่ไหม
ก็นี่นะครับ แต่ละจุดก็คือศูนย์บริการเราจะไป
ป้าย
ก็คือแวะตาม
ป้ายภูลมโลแล้วก็
มี
ยอดภู ยอดภู
จุดชมสามจังหวัด จุดดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ จุดชมดอกซากุระ
ก็คือตอนนี้อันนี้เป็นจุดแรก จุดแรกนี่ไม่มีแล้ว ตอนนี้มาจุดที่สองจุดนี้ มีดอกแล้ว
อืม
อันนี้ตอนนี้ไม่มี
ตอนนี้ไม่มีแล้วจุดนี้
เริ่มเริ่มมีใบ
ก็คือตอนนี้ขึ้นมาชมจุดดอกนี้ ดอกซากุระตรงจุดตรงนี้ครับ ว่ายังไม่ทำเล่มใหม่มา
ราคาเป็นไงครับพี่คัน
ก็เหมาเป็นคันครับ
เหมาเป็นคันใช่ไหมคันละคันละพันใช่ไหมครับ
ไม่เกิน
ส่วนใหญ่ใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ครับ
เวลา
สองชั่วโมงครึ่งครับ
สองชั่วโมงครึ่ง
เวลาก็จะอยู่ตรง
อ๋อเขาจะแวะตามนี้
เวลาแต่ละจุดแต่ละจุด
อืมว่าจุดนี้ ยี่สิบ นาที ยี่สิบ ยี่สิบเราชมซากุระนานหน่อย ห้าสิบ
แต่ตอนนี้เขาบอกตรงนี้มัน
ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
มันไม่สวยแล้วเนี่ย
ตรงไหนคะ ตรงดอกกุหลาบ
เออ
อ๋อแต่มันมีหลายแปลงไหมเหรอ
มันมีหลายแปลง
หลายแปลง
มัน
ตอนนี้แปลงแรกไม่มีแล้ว ดูแปลงที่สอง ส่วนที่เท่าแปลงที่สามยังไม่มี
มีหลาย อ๋อ
เอาละครับทีนี้เราก็รู้แล้วนะฮะว่าในภูลมโลเนี่ยมันมีแปลงหลักๆอยู่ทั้งหมดสามแปลงนะครับแล้วก็ถ้าแปลงไหนเขาบานสวยเนี่ย เขาก็จะพาเราไปดูณจุดตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะดูได้ทั้งเดือนเลยนะครับตลอดเดือนมกราจนไปถึงต้นเดือนกุมภาด้วยนะฮะ
มาจอดรถดูแบบว่าใกล้ๆถ้าเราถ่ายรูปใกล้ๆเราก็ปีนหลังรถถ่ายเลยนี่ โอ้โห
<laughs> แต่ว่าอย่าไปจับเขานะ ว่าเดี๋ยวเขาจะร่วงปล่อยให้เขาสวยอยู่บนต้นอย่างนี้แหละ
ปากนี่กินอะไรอยู่ป่ะครับ
แล้วก็จุดนี้นะฮะจะเป็นจุดที่มีวิวค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ชมสามารถชมได้แบบสามร้อยหกสิบองศาด้วยซึ่งเป็นจุดที่เราจะสามารถมองเห็น ทั้งสามจังหวัดในที่อยู่ในแอเรียบริเวณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรบูรณ์นะครับซึ่งเราจะเห็นภูทับเบิกอยู่ นะฮะแล้วก็พื้นที่พิษณุโลกแล้วก็จังหวัดเลย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปลูกซากุระอยู่ตอนนี้นะครับพญาเสือโคร่ง แล้วก็ฝั่งด้านหลังนี่ก็จะเห็นเนี่ยป่าที่เป็นสีชมพูเลยนะครับเป็นแปลงซากุระทั้งหมดเลย ก็จากจุดชมวิวสามจังหวัดนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปต่อกันที่จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะฮะซึ่งมีป้ายภูลมโลอยู่แล้วก็ตรงบริเวณนั้นจะมีห้องน้ำให้บริการด้วยนะครับเป็นจุดหลักสำคัญที่จะเห็นวิว ป่า ที่เป็นป่าซากุระนะครับค่อนข้างกว้างทีเดียวนะ
เดี๋ยวไปดูตรงที่ชมวิวสิ เป็นยังไง
แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่อาจจะต้องใช้เวลาในการท่องเที่ยวสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องปีนเขาขึ้นมาหกร้อยกว่าเมตรนะครับก็คือเดินขึ้นเขาเนี่ยก็คือจุดนี้ฮะจุดสูงสุดของยอดภูลมโลนะครับ
นั่นไง ถึงแล้ว ป้ายยอดภูลมโล
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด เมตรจากระดับน้ำทะเล ผู้พิชิตยอดภูลมโลฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าสำเร็จแล้ว นี่ไง ไทย
สวัสดีภูลมโล ทำไมสูงจัง เหนื่อยจังเลย
ก็สำหรับที่ตั้งของจุดยอดสูงสุดของภูลมโลนะครับก็จะอยู่ตรง ใกล้ๆกับตรงที่เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นของภูลมโลนั่นนะฮะเดินขึ้นไปจากลานดูชมพระอาทิตย์นะฮะขึ้นไปหกร้อยห้าสิบเมตร แล้วก็จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับคนตื่นเช้าเลยนะฮะถึงจะได้มาเห็นตรงนี้ก็คือจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ต้องมาตั้งแต่ตีห้านะฮะ สำหรับการเที่ยวภูลมโลก็ไม่ยากนะครับจริงๆแล้วก็มา ใช้บริการรถท้องถิ่นที่นี่นะครับแล้วก็เช่าเหมารถไปได้เลยนะครับคันละพันเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สามารถไปได้ถึงสิบคนทีเดียวแล้วก็จุดที่แนะนำในการท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆแล้วแปลงปลูกซากุระเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดอยู่หลายแปลงนะครับสามแปลงด้วยกันแล้วมันจะหมุนเวียนไปนะครับไม่ได้ บานพร้อมกันทุกแปลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีระยะเวลาในการดูค่อนข้างยาวเป็นเดือนทีเดียวนะฮะจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นู่นเลยนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งสำคัญก็คือจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนี่แหละนะฮะแต่ว่าถ้ามีเวลามากพอก็แนะนำว่าสามารถขึ้นไปที่จุด ยอดสุดนะครับ จุดสูงสุดของภูลมโลไปดูวิวบนนั้นได้นะครับแต่ทางค่อนข้างชันนิดนึงนะต้องเดินเท้าขึ้นไปหกร้อยห้าสิบเมตร นะครับก็แนะนำกันไว้นะครับสำหรับคนที่อยากมาดูซากุระเมืองไทยนะครับหรือว่าดอกพญาเสือโคร่งนะครับก็ที่ภูลมโลนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งดู พญาเสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝาก subscribe นะฮะสำหรับช่องท่องเที่ยวสะดุดตาของเรานะครับ แล้วก็ check it out นะฮะจะมีมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับสำหรับที่ท่องเที่ยวที่กำลังอินเทรนด์อยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ เราก็จะนำมานำมาเสนอกันเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ